ตีกับพระอันนั้นอยู่ห้องอันนั้นนี้ พระอันนี้เป็นหัวหน้าและตีกับลูกน้องนะ แต่ว่าอันเพื่อกันได้หนึ่ง
สู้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 
ประสบการณ์
จักยกจักยก สามยกสามยก สามยก
สามยกสาม
ไอ้โตมัดมวยไปด้วยไหม มวยนอกก็ได้มวยนอกเด้อ ครอบลูกน้องเนาะครอบ แน่ ครับเสียเต็มที่เด้อ กามาสู้กามาสู้
คู่แค้นคู่ลากมาแต่เกิดเนาะ
ประธานห้องตีกับลูกห้องเนาะ เฮ็ดหน่อยนึง
ห้องมัน ยาวเดี๋ยว
โอ้ดีจะได้
ขอมาเลยเนาะขอมาเลยขอมาเลยเนาะ ถือว่าขอมาก้อนได้คนนักมวยนักกีฬาหลายคู่ ขอมาก้อนได้คิวหน้าขอมาก้อนได้หลังพี่เราขอมาตะวันมวยผมเป็นคนคู่เดียวเด้อถือว่าขอมาก้อนกากีบขอวันนี้ก็หากีบที่เรา เดี๋ยวฉะนั้นพี่น้องเราเสียเสียขอมาก้อนเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเอาไปเอาไปอยากเล่นตีกันเลย เอาลงเสื้อนักเรียนมือมาให้
นักเรียนมาให้ มาเสีย
จะเข้ามาเชียร์
อ้าวอาจารย์ไม่ได้ว่าเพิ่งฟังว่า นักเรียนนุ่งเสื้อขาวมีความหมายใดๆมีความหมายว่า เป็น
ใจข่าว
แบบคือกับเด็กน้อย เอาลำได้ไหม ให้ลำได้ไหม
ไอ้มันยาวมันปาดโลดเป็นโกบยะ โอ้ยบักจ้อย
โอ้ยบักเก่ง
บักเก่งเอ้ย จ้อย
มึงเก่งไปอย่างมึงวะ
ถือว่าจะไหน
เก่งมาได้
ขี่มาแล้วนะขี่มาแล้ว
มันมาแล้ว ถ่ายไว้ถ่ายไว้ มาแล้ว
ตกไปทีอ่ะ
มวยไทย มวยโอ้ยหลักครับ
เราก็เต้นนะขี่
เดี๋ยวเต้วะ
ในเหลือในเหลือในเหลือ
ได้เลยได้ไง
ในเหลือในเหลือ เอาขึ้นไปนะครับ
หาเส้นไม่กีฬาได้แสดงโดยสองกันสองไฟ
เอาขึ้นไปนะครับเลยนะครับ
ขอเชิญอาจารย์แสนอุตโร คนงานสกาวยิง
ว่ามึงจะห้าวเลย
แล้วที่บุญเรียน
เขาเตะตรงนี้เลย
เอาคุณนักเรียนบริสุทธิ์
และนางก้าบุญสีแดงและกระโปรง
เสื้อขาวมา
ขอประชาชน
ในการที่ได้กับทาง
กันสองไฟและ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
เรามีการ
คนกีฬา
มีเขาถ่ายแม่คุณแม่ให้ไว้เนี่ย
ในกรรมการ
พักก่อนแม่
ให้ไม่รู้
พักก่อน
หัวตื้นครับมันแหลกหลาย
อ๋อตอนตีจะไปให้
เออตียังไม่ได้ก็มัน
เสียงงับเลย
ขอเชิญคนงาน
พักก็เขาเมาด้วย
อะไรเสีย
สาวเยียน